วัดสวนโมกขพลาราม สถานที่ของวัดนะครับ เต็มไปด้วยต้นโมกและต้นพลา ก็เลยมีการนำชื่อทั้งสองนะครับ มาต่อเติมให้ได้มีความหมายในทางธรรม เลยเป็นที่มาของชื่อวัดสวนโมกขพลาราม อันหมายถึงสวนป่าที่เป็นกำลังแห่งการหลุดพ้นนะครับ ชื่อวัดมีอีกชื่อหนึ่งเราเรียกกันว่าวัดธารน้ำไหล บริเวณนี้เรียกว่าลานหินโค้งครับ เป็นที่ประกอบศาสนกิจของสงฆ์และผู้ที่มาปฏิบัติธรรมครับ จุดวางดอกไม้ธูปเทียนก็ใช้หินมาจัดวางนะครับ พระพุทธรูปก็มีอยู่หนึ่งองค์นะครับ ตั้งอยู่ตรงกลางพื้นที่ด้านหน้าของลานหินโค้งเลย บริเวณลานหินโค้งนี้ก็ยังเป็นสถานที่สำหรับการตักบาตรสาธิต ทำวัดสวดมนต์ แล้วก็แสดงธรรม และนั่งวิปัสสนากันด้วยนะครับ เมื่อเดินเข้ามาอีกเราก็จะเจอกับโรงมหรสพทางวิญญาณ หรือเรียกอีกชื่อว่าโรงหนังสวนโมกก็ได้นะครับ ตัวภายนอกอาคารชั้นหนึ่ง จะมีภาพหินแกะสลักชุดพุทธประวัติติดรอบอาคารชั้นหนึ่ง ภายในก็จะมีภาพปริศนาธรรม ภาพวาดที่เกี่ยวข้องกับธรรมะ จากโรงมหรสพทางวิญญาณก็จะมีทางเดินขึ้นไปโบสถ์นะครับ ทางขึ้นที่จะไปโบสถ์ก็นำก้อนหินนะครับ มาจัดวางเรียงเป็นขั้นบันไดเดินอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ เพื่อความสะดวกต่อการเดินของญาติโยม แต่ก็ยังคงอนุรักษ์ซึ่งความเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ระหว่างทางนั้นเราก็จะเจอกับกุฏิทางด้านซ้ายมือ ทางด้านขวามือ ซึ่งแต่ละกุฏินั้นก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันมากนัก ดังนั้นพระที่จะมาจำวัดที่นี่นะครับ ก็จะได้มีสถานที่อันสงบเป็นส่วนตัวได้ศึกษาพระธรรม และใกล้ชิดกับธรรมชาติมากที่สุดนะครับ เดินมาได้สักพักเราก็จะเจอกับสถานที่ใช้ฌาปนกิจสรีระท่านพุทธทาสนะครับ ซึ่งเสาซีเมนต์ก็จะมีตัวหนังสือทั้งหมดสี่ด้านนะครับ เป็นสี่ภาษา ด้านหนึ่งก็จะเป็นภาษาไทย ด้านหนึ่งก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ด้านหนึ่งก็จะเป็นภาษาบาลีสันสกฤต และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นภาษาจีนครับ จากสถานที่ฌาปนกิจสรีระท่านพุทธทาส เราก็จะเดินมาพบกับโบสถ์ของวัดครับ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณกลางแจ้งของเขาพุทธทองครับ มาถึงแล้วก็ต้องไปตีระฆังสักหน่อยนะครับ เพื่อเสียงกังวานของระฆังจะทำให้เรานั้นเกิดปัญญาบ้าง อุโบสถก็เป็นลักษณะแบบมีพื้นดินตามธรรมชาติ ดูแล้วเหมือนในสมัยที่อยู่ในพุทธกาลเลยนะครับ ต้นไม้ที่อยู่โดยรอบนั้นก็เปรียบเสมือนกับเสาอาคารของโบสถ์นะครับ บริเวณอุโบสถนี้ก็ใช้เป็นสถานที่ในการประกอบพิธีสังฆกรรมนะครับ และอีกสถานที่หนึ่งที่จะพาไปดูก็คือ กุฏิอาจริยบูชาท่านพุทธทาสหรือเรียกว่ากุฏิท่านอาจารย์ก็ได้ครับ เก้าอี้ม้าหินที่เห็นนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ที่ท่านพุทธทาสมักจะนั่งอยู่เป็นประจำนะครับ บริเวณภายในกุฏิก็จะมีรูปภาพของท่านพุทธทาสในสมัยอดีต และก็มีของใช้บางสิ่งบางอย่าง เมื่อเดินทะลุผ่านกุฏิพระอาจารย์มา เราก็จะพบกับทางด้านหลัง ซึ่งก็จะพบรูปปั้นสำริดเก่าแก่ เรียกว่าอวโลกิเตศวร ประดิษฐานอยู่ที่ลานหญ้านะครับ เป็นสัญลักษณ์ของสุทธิ ปัญญา เมตตา และขันติครับ เดินต่อมาอีกนิดเราก็จะพบหุ่นขี้ผึ้งจำลองปั้นท่านพุทธทาสนะครับ และขอลาคลิปนี้ด้วยคำพูดท่านพุทธทาสที่ว่า พุทธศาสนาไม่ช่วยอะไรเลย แก่ผู้ที่มัวทำแต่พิธีบูชาขอร้องอ้อนวอนนะโว้ย